อ้าวอาหาร วันนี้ที่ไทยปาร์คคนเยอะมากเลย จะไปทางไหน ไปทางไหนดี ขายดีบ่ไหวไหวขายดีบ่ขายดีบ่คนหลายมื้อนี้เนาะไอ้จุนเด้แม่นก็ดีแท้มื้ออื่นอีกมื้ออื่นอีกซื้อมาไว้หลายๆขายเบิดเลยคุณน่ะคุณย่ามานั่งให้กำลังใจยายเขาก็เข้ามายายไปซื้อข้าวต้มขนม ไอ้จุนก็บ่ได้นัดมันดอก ไอ้จุนก็บ่ได้นัด บ้านอยู่ใกล้ก็เลยย่างแวะเสิร์ฟมาเห็นมันแดดโอ้คนหลายอีหลีเนาะโอ้ยขายดีขายดี มื้ออื่นเตรียมมาหลายๆโลดมื้อวันอาทิตย์เหนื่อยไปหาซื้อของ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปิดร้านเด้
Mi się jeszcze podobają.
โอ้ คนเยอะเนาะใช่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  Viele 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 Leute viele Leute คนเยอะมากเลยนะคะ ต้องระวังกระโปรงกระเป๋านะคะ คนเยอะมากเลย วันนี้ที่ไทยพาร์คนะคะ ไทยพาร์ค ไทยพาร์ค ที่เมืองเยอรมนีนะคะ เมืองเบอร์ลิน ใบไม้ยังไม่ออกเลยค่ะ ตอนนี้ แต่คนตื่นแดดนะคะ อาทิตย์นี้อาอาอาทิตย์นี้นะคะ วันเสาร์วันแรกเลย ที่อากาศเป็นแบบนี้วันนี้วันแรกนะคะ ที่อากาศดีของเยอรมันเมืองดูพี่น้องคนหลายหลายคนกับมาหานางจนเต็มปาร์คจากปาร์คใหญ่ ๆ ก็แคบลงทันทีนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านค้าอาหารนะคะ คนไทย คนไทยนะคะ ต่างชาติก็มาเที่ยวกัน อืม อืมเนี่ย เป็นซุ้ม เป็นซุ้ม จะเป็นซุ้มขายของขายอาหารคนไทยนะคะ คนไทยในเบอร์ลิน ในเยอรมันนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ คนไทยเยอะเลย โอเคนะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะ